สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาฝากบอกฝากเตือนครับผม คนที่มีรถไถนะครับเนี่ย ผู้ใดเป็นคือผมนะครับ เวลาขึ้นรถฝั่งนี้นี่ครับ อันนี้บ่แม่นฝั่งนี้บ่แม่นฝั่งขึ้นรถเด้อครับเนี่ย บางทีเฮาแบบว่าขี้คร้านย่างอ้อมไปขึ้นฝั่งพุ้น นี่ครับ เฮาก็สิขึ้นฝั่งนี้ พอถ้าขึ้นแล้ว วิธีขึ้นของผมครับผม นี่ครับ จับพวงมาลัย จับพวงมาลัยขึ้นรถครับผม ทีนี้ ปัญหาเกิดครับเนี่ย ปัญหาเกิด คือว่าพวงมาลัยหลวมครับเนี่ย บูชเสีย ว่ามันโยกได้ นี่ครับ พวงมาลัยผมหลวมแล้ว หลวมแล้ว โยกได้แบบนี้เลยครับเนี่ย บูชเสียแล้วครับเนี่ย บูชหลวมแล้ว เดี๋ยวฝากเตือนฝากบอกครับผม บางคนเขาสิขึ้นคือผมนี่แหละครับ จับพวงมาลัยขึ้นรถเนี่ย นี่ครับ ให้มาจับเอาอันนี้นะครับเนี่ย ให้มาจับ เนี่ยครับ จับก้านกระจกเนี่ยแหละครับ ขึ้นแทนจับก้านกระจกเนี่ยครับ แบบนี้ ขึ้นแทน ห้ามมาจับเอาพวงมาลัยขึ้นครับผม เพราะว่าพวงมาลัยเขาบ่ได้ออกแบบมารับน้ำหนักตัวเฮาไหมครับ บางทีเวลาเฮาขึ้นนี่ เฮาต้องโหนพวงมาลัยนะครับเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้แกนบูชเสีย หรือว่าแกนพวงมาลัยหักได้ครับเนี่ย นี่ครับ ถ้าอยากให้ดีก็คือว่าต้องมาขึ้นทางนี้ครับเนี่ย ย่างอ้อมจักหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับ มาขึ้นทางนี้ บางทีมันก็มีเหตุจำเป็นครับผม บางทีฝั่งนี้ติดแกคันนา ติดข้างคันนา เฮาจำเป็นต้องลงฝั่งโน้น แล้วก็ขึ้นฝั่งโน้น นี่ครับ ฝากเตือน แต่ว่าฝั่งนี้นี่ มันจะมีหม่องจับอยู่ครับนี่ หม่องจับขึ้นคือหม่องนี้ครับนี่ นี่ครับ หม่องจับขึ้น เฮาบ่ต้องมาจับพวงมาลัย นี่ครับ อันที่ผมบ่ฮู้ครับผม นี่ครับ ตอนแรกๆผมบ่ฮู้ ผมก็จับแต่พวงมาลัยแหละครับ เวลาขึ้นฝั่งโน้น นี่ครับ ช่างได้เขามาบอกว่าห้ามจับพวงมาลัยขึ้น นี่ครับ ฝากบอกฝากเตือนครับผม อันนี้ผมก็สิได้ซื้อบูชมาเปลี่ยนแล้วครับนี่ มันค่อยสิหาย นี่ครับ มาแรกๆมันก็บ่ มันโยกแบบนี้บ่ได้เลยครับนี่ ตอนออกมาแรกๆ นี่โยกได้แล้วครับนี่ หลวมแล้วครับ เสียแล้ว บูช นี่ครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ